ตอนนี้เรามาถึงน้ำตก เอราวัณแต่ต้องขออภัยนะครับเพราะว่า ผมใช้กล้อง สมาร์ทโฟนหรือ iPhone 13 ถ่ายมือไม่นิ่ง ทำให้ เกิดความ ไม่สวยงามของภาพ โยกไปโยกมาที่ความผิดพลาดที่เรียกว่าจะเอากล้อง GoPro ถ่าย ก็เราทำให้ดู กลัวใครจะมอง มาแอบถ่ายหรือเปล่า ก็ขออภัยนะครับเพื่อนที่ว่าดู ชมคลิปนี้ ก็เดี๋ยวบางช่วงอย่างได้บอกความเข้าใจนี่ จะเดินเข้าไปศูนย์ บริการของ นักท่องเที่ยวก่อนแนะนำสถานที่ต่างๆนะครับ นี่กระดิ่ง เห็นน้ำตก น้ำตกเอราวัณ น้ำตกผาลั่น ถ้ำพระธาตุ วังบาดาล ลานกางเต็นท์ ศรีนครินทร์ สวยงามสวยงาม โอ้โห จังหวัดกาญจนบุรีน่าท่องเที่ยวนะ วัดสังฆระ เวทแห่งชาติจังหวัดกาญจนบุรี เขาแหลม ทองผาภูมิ ไทรโยค โอ้ สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง โอ้โห ผาลั่นผาลั่นน้ำตกเอราวัณจะมาในน้ำตกเอราวัณครับเราไปดูดิ ทางนี้มาห้องน้ำหน่อยห้องน้ำห้องท่าก่อนสบายใจ <laughs> เดี๋ยว แย่ โอ้ เห็นนกเขี้ยวสวยงาม สวยงามสวยงาม ใครมาเที่ยวก็ เพื่อการพักผ่อน ชมกับธรรมชาติ เข้าห้องน้ำสักครู่ครับ ตอนนี้เรามาห้องน้ำครับ โอ้สวยงาม น้ำ สะอาดสะอาด ร่มรื่นจริงๆ ธรรมชาติสดชื่น โอ้โห แหมใครได้มาเที่ยวนะครับ ก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตแก่คนเราพวกเรา เดินทางมาไม่ไกล จากตัวจังหวัดกาญ ผ่าน เป็นป่าเขาลำเนาไพร น้ำตกเอราวัณจะไปอีกน้ำตก ห้วยแม่ขมิ้น แต่เราคงไม่ไป เราก็เดินทางมาน้ำตกเอราวัณแล้วเราก็จะไปเขื่อนศรีนครินทร์เลย ห้วยแม่ขมิ้นไปอีกไกลครับ เราก็ไม่อยาก เดินทางไกล มีธุระจะไป มีลานกางเต็นท์ ข้างล่างมีลานกางเต็นท์ ข้างบนไปทางตกเราจะไปน้ำตกดูสิ ว่าสวยงามยังไง น้ำตก ดูสักก่อน ความอุดมสมบูรณ์ของ ธรรมชาติประเทศไทย นี่ผมเดินทาง ไกลหน่อย เราจะไปคงไปได้ไม่กี่น้ำตกไม่กี่ชั้น แล้วก็จะกลับละ มันจะกลับหรอก <laughs> เดินทางต่อไปที่อื่น ถังขยะพอทำลงนักท่องเที่ยว เอาแล้ว มาถึงที่จนได้ เคยมา2 ครั้งแล้ว แต่ว่าไม่ได้มีโอกาส ได้ถ่ายภาพสวยๆงามๆ ถ่ายแต่ภาพนิ่ง คราวนี้ก็เลย ได้นำบรรยากาศจริงๆสดๆมาฝากท่านทั้งหลาย เพื่อนที่ชอบ การผจญภัยท่องเที่ยว อันนี้คือลาย <laughs> ร้านลำไผ่ จานอักขระชื่อ ของตัวเองไว้ลำไผ่ นักท่องเที่ยวนั่นเอง ว่าข้าพเจ้าได้มาแล้ว อันนี้วัฒนธรรมของคนไทยนะ เขียนตามห้องน้ำ เขียนตามเบาะรถเมล์ วัฒนธรรมที่แปลกประหลาด จะดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้ ตกไหลคืนรัง คืนรังไหนอะ วังมัจฉา ผาน้ำตก อกนางผีเสื้อเบื่อไม่ลง ดงพฤกษา ภูผาเอราวัณ เรามาดูนี่ก่อน โอ้โห ลงดูหน่อย ลงไปดูหน่อย ว่ามันจะอลังการขนาดไหนละท่านผู้ชม นี่ โอ้โห สวยงามไหม โอ้โห เอาละครับ เรามาชมกันยาวๆ เลย กับน้ำตกเอราวัณ เอราวัณนี่ไม่ใช่นะ อันนั้นระยอง <laughs> อันระยองไม่ใช่ คนละที่กัน นี่ น้ำตกเอราวัณ เน่อๆ หน่อย เมืองกาญ กาญ เน่อแบบเมืองกาญนะครับ โอ้โห น่าลงเล่นแช่ตัวให้หน่อยเนาะ โอ้โห ดูซะก่อน ว่าอลังการขนาดไหน ใครได้มาเที่ยวได้ประทับใจที่สุดเลยนะ ดูซะก่อนท่านเอ๋ย มาเลย มาเที่ยวกัน มาพักผ่อน ผมจะไม่ปิดแล้วคลิป ผมจะเดินไปเรื่อย ดูชมพระลำธารลำห้วย ไหลเป็นแก่ง เป็นเกาะ เป็นกระพัก สวยงาม เอราวัณ ธรรมชาติจริงๆ สวยงาม เป็นน้ำทะลุชูชีพ โอ้โห <laughs> ปาด ปาดติดโต เขียวชอุ่ม สวยงาม มีปลาด้วย คงไม่ถึงบนครับเรา คน โอ้โห นี่ดูความสวยงาม ธรรมชาติ สวยงาม ตรงนี้ช่วงนี้ประมาณนี้ช่วงนี้เวลาที่นักท่องเที่ยวยังไม่มาว่าแต่เช้า มาจาก เลยทำให้คนท่องเที่ยวไม่ค่อยมี พอเราถ่ายอย่างนี้นักท่องเที่ยวมันก็จะอาจจะไม่ชอบใจ เราเลยมาช่วงคนว่างๆ โอ้โหดูปลา ปลาสวยงาม นี่ โอ้โห หลังจากนี้ก็เต็มอิ่มแล้ว ทีนี้คือมีสวยงามเป็นพิเศษตรงนี้ เป็นแอ่งเป็นชั้นสวยงาม ชื่นใจ โอ้ มีโต๊ะนั่งด้วย น้ำตกเอราวัณ เอราวัณ เอราวัณ waterfall สวยงาม สวยงาม เดี๋ยวเราเลาะริมน้ำดีกว่าครับ เราไม่สนใจแล้วอื่น เป็นเราสนใจธรรมชาติคือน้ำตกอย่างเดียว โอ้ เล่นน้ำ เล่นน้ำเลย โอ้โห น่าลงเล่นจริงๆเลย <laughs> มาติดชุดที่ใส่มาเปียกนะ ช่วงนี้คนไม่มีอ่ะ ฝรั่งไม่มา ที่ไทยไม่มี แล้วก็ถ่ายน้ำตกได้เต็มที่หาธรรมชาติ ไม่ต้องเกรงใจ วันนี้ภาพผู้ใดมาสนใจเรา อื้อหือ ขอบคุณแม่คุณเอ้ย ต้องสวยงาม สวยงามดีแท้ อยากตะโกนมาดังๆก็เกรงใจ เจ้าหน้าที่ฮะเราจะบ้า <laughs> อันนี้ปลาลึกก็เอาอยู่ สุดยอด โอ้โห โอ้โหดูปลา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 ก่อน ปลาปลาปลา มาดูแอ่งนี่เอง ปลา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 อุ้ย นะ เล่นน้ำเชี่ยว อื้อหือ นี่แหละไฮไลท์ โอ้ เขาบอกว่ากินแล้วเมาจริงไม่รู้ผมไม่ทราบเลยกินได้ไหม โอ้โห สุดยอด สวยงามไปทุกอโน โอ้โห เจอ พญามังกร ว่ายน้ำข้ามไป <laughs> ไอ้เหี้ย ตัวเงินตัวทองครับ พูดสุภาพหน่อยคุณเหี้ย ผมไม่ใช่เหี้ย ผมดีจะตายผมชื่อตัวเงินตัวทองบอก เรียกผมให้สมศักดิ์ศรีหน่อย มังกรทอง โอ้โหนี่ โอ้โหวิว ธรรมชาติ อารามแท้อาราม อื้อหือ โอ้โหนี่ สวยงาม ชั้น นับว่าสวยงาม ไม่แพ้ ก็เป็นไม่แพ้ใคร เชิดชูให้กับ เป็นที่น่าเชิดหน้าชูตาของประเทศไทย เพราะว่าต่างชาติเขามาเที่ยวเยอะ ฝรั่งมังค่ามาเห็นมาเที่ยวประเทศไทยเป็นธรรมชาติ น้ำตกก็เป็นที่อย่างหนึ่งของไทย เมื่ออุทยานประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่ 2 แล้วน้ำตกเอราวัณน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นห้วยแม่ขมิ้นดูจะยากหน่อยครับเข้าเที่ยวเข้าออกลำบาก เอราวัณนี่เข้าง่ายเพราะเราเดินดูตะเลาะลำ ไหลลำธาร สวยงาม มา ถ้าเดินทางก็ เดินทางมาได้เลยมาทางโลกาการเข้ามาสู่ ทาง ลาดหญ้าทางลาดหญ้าก็มีทางท่องเที่ยวคืออุทยานเก้าทัพ ของร.1ที่สกัดทัพของพม่าไว้ แล้วก็มาเคลื่อนท่าทุ่งนาน้ำตกเอราวัณห้วยแม่ขมิ้นสันเขื่อน สันเขื่อนเขื่อนศรีนครินทร์เองครับ ธรรมชาติสวยงาม โอ้โห กลับไปทำน้ำตกที่บ้านเนาะ ทำน้ำตกไว้ดูเดินที่บ้าน ขึ้นไปไหน ดูสักก้อน นึกถึงน้ำตกเนี่ยที่ผมเคยไปน้ำเขียวก็มีเนี้ยจะเป็นชั้นๆไปเรื่อยๆ แล้วจะมีหลายรูปแบบ สูงๆตาดสูงก็มีนี่ก็ถือว่าสูงใช้ได้สวยงามหมดอ่ะ โอ้โห เขียวใสเขียวชอุ่ม นั่งฟังเสียงน้ำตกให้สบายใจกันนะครับ สัมผัสบรรยากาศ อันร่มรื่น จะขึ้นไปอีกชั้นดีไหม บอกเลยว่าไม่ดี ดีแต่ไม่ไปแล้วเพราะว่าน้ำตกคือน้ำตกแต่ผมแต่ก็ ต้องรีบเดินทางต่อ ก็พามาเที่ยวมาธรรมชาติไปฟังเสียงน้ำตกธรรมชาติดู ไปเรื่อย เดี๋ยวนักท่องเที่ยวก็จะเริ่มมาเยอะแล้ว นักท่องฝรั่ง คนไทย ตอนนี้ไม่ใช่วันหยุดราชการครับ วันเสาร์อาทิตย์นี่วันท่องเที่ยวนี่คนไทยจะมาเยอะ วันธรรมดาเนี่ยพวกฝรั่งต่างชาติจะมา คือสลับกัน วันเสาร์อาทิตย์นี่วันหยุดราชการนี่ คนไทยเราท่องเที่ยวไทยก็จะมาเยอะมาเล่นมาเที่ยวพาลูกหลานมาเที่ยวเล่นน้ำตกเที่ยวเล่นน้ำตกมาเที่ยวมาปีนเขาหนุ่มสาว ถ้าคนแก่มาดูธรรมชาตินั่นเอง ชอบใจจริงๆชอบจริงๆเลยน้ำตกแบบนี้ ลมเย็นอากาศเย็นสบายดูต้นไม้ครับ ต้นไม้สวยสวยงาม อ่ะเดี๋ยวเราลงกลับก่อนละ นี่คือน้ำตกเอราวัณ แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของประเทศไทยในของจังหวัดกาญจนบุรีและของประเทศไทยด้วยเหมือนกัน ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจจะมาเที่ยวก็ มาได้เลย ที่จังหวัดกาญจนบุรี อำเภอ ศรีสวัสดิ์ใช่หรือเปล่าศรีสวัสดิ์ อำเภอเมืองไม่ได้เช็คอีกทีนะ แล้วก็มาทางก็มีป้ายมาเรื่อยทางลาดหญ้า มาทางอำเภอศรีสวัสดิ์นี่แหละจะมีป้ายบอกแล้วทาง GPS แบบ GPS มาเลย ก็ มีที่พักมีแพ มีแพอยู่ข้างทางไปล่องแพก็ได้ ที่เราข้างทางเราผ่านมามีแพอยู่ จะพักแพหรือจะมาจะค่อยมาเที่ยวน้ำตกเนี่ยแล้วแต่เราตามความสะดวก ถ้าใครชอบใจก็กดไลค์ให้เป็นกำลังใจ ถ้าถูกใจก็ช่วยแชร์ต่อไปก็ชวนกันมา ถ้าเป็นกำลังใจดีก็ช่วย subscribe ให้ผมด้วยครับขอบคุณครับ